ที่นี่เขาเก็บขาที่นี่มัน เขาเก็บขึ้นไปแล้ว เขามาหาปลาหากุ้ง เขาเห็นเขาเลยถ่ายโพสต์ลงเฟซบุ๊ก เจอเอสกี่มาจมให้เข้าอีกด้วย เขาไปขันสิ่งมันเลยไปใส่ น้ำมันเปลี่ยนทิศทางอย่างนี้นะ มันบ่ค่อยที่จะมาถ่าย มันก็ถือยากนะครับ เหลือ
นะครับ สำหรับความคืบหน้านะครับ การเอาซากฟอสซิลไป ผมได้คุยกับท่านผอ.นะครับ ศูนย์สิรินธรของ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พิพิธภัณฑ์กาฬสินธุ์ ท่านก็เรียนว่าตอนนี้ในเบื้องต้นก็ต้องเข้ากระบวนการทางการพิสูจน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาด หรือใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อให้ได้ทราบว่ากระดูกชิ้นนี้เป็นสัตว์ประเภทใด นะครับ หลังจากนั้น ก็คงจะจัดเจ้าหน้าที่นะครับ ลงมา สำรวจอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าถ้าเป็นพื้นที่หลักเลย นะครับคำว่าพื้นที่หลักก็หมายถึงว่าถ้าสัตว์ชนิดนี้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับจะมีปริมาณของฟอสซิลอีกหรือไม่ นะครับหรือ ซากฟอสซิล ตัวนี้นะครับอาจจะพัดมาจาก กับน้ำนะฮะมาจากที่อื่นว่าง่ายๆเถอะนะครับก็อาจจะมีปริมาณน้อยก็อาจจะไม่มีการขุดต่อหรือดำเนินการต่อแยกเป็น2ประเด็นอย่างนี้ในเบื้องต้นนะครับ
แต่ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านก็ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านไม่มีปัญหาอะไรครับคือเราก็บอกเขาว่า ซากฟอสซิลเนี่ยมันก็เป็นซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ นะครับถ้ามีการขุดพบที่นี่หรือเป็นก็เป็นสมบัติของชาติเรานะครับมันเป็นสมบัติส่วนตัวไม่ได้ก็ขอความกรุณาที่จะไม่จำเป็นต้องเอาไปขุดไปค้นอะไร นะครับเอาให้มันเป็น ของส่วนรวมนะครับให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปนะครับชาวบ้านก็เข้าใจครับ
งั้นขอความกรุณาขอความร่วมมือจากชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น
ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็คือว่า1อย่าแตกตื่นเนาะไม่ให้มีการแตกตื่นกันไม่ให้เอาไปบูชาไว้ง่ายเหอะชาวบ้านก็ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์อะไรผมก็เรียนท่านว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับก็ชาวบ้านก็เข้าใจอยู่นะครับ2ก็บริเวณที่เราซีเคียวพื้นที่ไว้ ก็บอกชาวบ้านว่าอย่าได้เข้าไปนะครับมันก็อาจจะไปทำลาย สิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์ต่อไปในการพิสูจน์ให้มันเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ